วิธี Add Team หรือ Member ใน Canva ทำอย่างไรไปดูกันค่ะ การมีทีมหรือ Member นะคะ มันจะทำได้แค่เวอร์ชัน Pro นะคะสำหรับคนที่จ่ายรายปีเนาะ แล้วก็รวมถึงทีมเนี่ยจะได้สูงสุดแค่ สี่ คนเท่านั้นนะคะ ถ้ามากกว่า สี่ คนเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเพิ่มนะ ซึ่งวิธี invite นะคะก็เข้ามาที่หน้าโฮมเพจของ Canva นะคะ แล้วก็หาคำว่า invite member ได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไป นี่นะคะเขาก็จะมีบอกนะคะว่าราคาเท่าไหร่สำหรับวิธี invite นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็บอกว่าเรามีทีมแล้วเนาะสองคน เราก็สามารถ invite ได้เพิ่มอีก สอง คนเท่านั้นนะคะ วิธี invite นะคะ เราสามารถ copy โค้ดตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้คนที่เราต้องการจะ invite ได้เลย หรือเราสามารถใส่อีเมลคนที่เราต้องการจะ invite ได้เลยค่ะ เมื่อใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เราเลือกนะคะว่าจะให้เป็นอะไร เป็นแอดมินเฉยๆนะคะ ก็คือสามารถ manage ทีมได้ แล้วก็เหมือนเข้าถึงแบรนด์อะไรต่างๆได้นะคะ หรือจะให้เป็น brand designer นะคะ ก็คือจะสามารถทำแบรนด์ให้เป็นแบบดีไซเนอร์นะคะ แล้วก็ member นะคะ ก็คือแค่ asset design เนาะ แล้วก็แบบโฟลเดอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราให้ add เป็นแอดมินเลยเนาะ แล้วก็ confirm invite ได้เลยค่ะ พอเรา invite เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาที่โปรไฟล์ของคนที่เรา invite แบบนี้นะคะ คนที่ invite เนี่ยก็จะต้องกด accept ตรงนี้เนาะ แล้วก็กด accept invite เลย แค่นี้คนที่เราเชิญเขาก็จะเป็น member ทีมของเราแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากแก้ไข status ของ member ของเราทีมของเรานะคะ หรือลบทีมของเราเนี่ยก็สามารถคลิก setting ตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้มาที่ people ค่ะ เขาก็จะโชว์ Member ของเราทั้งหมดเนาะ เราสามารถเปลี่ยนสถานะทีมได้นะคะ จากแอดมินเปลี่ยนเป็น brand designer ได้หรือว่า Member ได้นะคะ หรือสามารถลบเขาออกจากทีมได้เพียงคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็กด remove user ได้เลยค่ะ นี่เขาก็จะขึ้นมานะคะ เราก็สามารถกด continue แล้วก็ลบทีมของเราไปได้เลย ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊าย